สวัสดีค่ะ วันนี้สิพามาเฮ็ด กุ้งปลาหมึกนะคะ อาหารทะเลผัดผงกะหรี่พี่น้อง วันนี้อยากกินแห้งนะคะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ด นะคะ ไปพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ก็ต้องตี ผงกะหรี่ใส่กับไข่ก่อนนะคะเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะคะเนาะพี่น้อง ว้ายแมงลง ขึ้นฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้งเสียงอึ่งห้องเซลๆอยู่ อันนี้เราจะใช้3ไข่นะคะ นะคะ ที่ใส่ลงไปที่แนมเห็นน่ะคือน้ำมันหอยนะคะวันนี้เราก็จะใส่พริกลงไป พริกตำเองค่ะพี่น้องไม่ได้ใส่พริกแบบ เครื่องแกงนะคะเนาะเพราะว่า แล้วแต่ผู้ใดมักนะคะอันนี้ก็เลยเฮ็ดแบบ ตำเองนะคะ อันนี้ก็จะปรุงเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ นี่พี่น้อง ผงกะหรี่นะคะ ผงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะใส่ลงไปไม่ต้องใส่หลายนะพี่น้อง เอาละนะคะ บ่ต้องใส่หลายนะคะแล้วก็ปรุงรสไปเลยนะคะ ผงชูรส แล้วก็รสดี สำพอ อันนี้พี่นว่าใส่กะทิไปน้ำเด้อค่ะเด้อ กะทิกล่องนิดหน่อยนะคะ ความแซ่บ คนค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆก็ให้ผสมกันให้เรียบร้อยก็น่าไปนอนเนาะ ปลาลงไปนิดหน่อยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ใส่ผงกะหรี่เป็นอีกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าบางหันมันบ่ค่อยเหลืองนะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำมันลงนะคะ น้ำมันลงไปเลยแล้วก็เอาหัวกุ้งผัดค่ะ ไฟแห้ง ผัดหัวกุ้งกันพี่น้อง ให้มันเหลืองก่อนนะคะ โอ้โห กุ้งกับปลาหมึกสุกแล้ว จะเอา หอมหัวใหญ่ลงไปก่อนนะคะ นะคะสูตรใครก็สูตรใครนะคะ ตามสบายเลยนะคะใครจะเอาอะไรลงก่อนลงหลังนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ ใส่กับกุ้งเลยนะคะ กุ้งแล้วก็ปลาหมึก กลิ่นหอมหัวใหญ่ ออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเอา ผงกะหรี่กับเครื่องที่เราปรุงไว้แล้ว ที่เขาเฮ็ดไว้บางหันนะพี่น้องตีผสมกันปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาลงเลยค่ะขณะที่น้ำเดือดๆนะคะ ไฟแรงเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราปรุงเครื่องนะคะปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติได้แล้ว แต่ถ้ารสชาติว่าท่านใดก็ ผัดในแห้งแล้วเขากับซีมเบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ผัดให้แห้งๆจักหน่อยนะคะเนาะ ทะเลผัดผงกะหรี่สูตรใครก็สูตรใครนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ ว้าวหอมผงกะหรี่ กับหอม หัวหอมนะกลิ่นหัวหอมขึ้นพี่น้อง หัวหอมสุกแล้วนะคะเนาะ กลิ่นจึงออกมาหอมนะคะ พี่น้องสุกได้ที่แล้วนะคะ น่าทานไหมคะ สุกได้ที่แล้วค่ะ เหลืองอร่อยน่าทานมากนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็เอาผักลงไปเลยนะคะ หอม พอดีไปหาเสื่อนคุณชายบ่มีนะคะเลยได้ผักชีมาใส่แทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คนคนคน ผสมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ทะเลผัดผงกะหรี่ สูตรนาวาแฟมิลี่นะคะ จะใส่ผงกะหรี่บ่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ค่อยชอบกลิ่นมันปานใดนะคะเนาะ ก็เลยใส่พอหูได้กินน้อยๆนะคะที่ฉุนแห้งบ่ได้นะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ